ทำให้คนก็พลาดจากประโยชน์คือการฟังธรรม จากประโยชน์คือการได้สงเคราะห์โดยปัจจัยไทยธรรม ซึ่งเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ที่สุด นะพระพุทธเจ้าครั้งหนึ่งเสด็จกลับมา แล้วก็ทรงกระทำการยิ้มแย้มก็คงจะด้วยหสิตปาทจิตนั่นแหละ กับท่านพระอานนท์ พระอานนท์ นะ เห็นพระอาการที่ยิ้มแย้มของพระพุทธเจ้าก็ทราบว่าต้องมีเหตุเพราะพระอรหันต์อยู่ดีๆไม่มีหรอกไอ้ที่จะยิ้มเหมือนอย่างเรานึกครึ้มขึ้นมาก็ยิ้มอะไรไม่มี มีเหตุมีปัจจัยนะครับ แล้วก็ทูลถามถึงเหตุที่ทำให้พระองค์ทรงยิ้มแย้ม ก็รับสั่งว่า สุปพุทธสากยะนะจะต้องถูกธรณีสูบ ในวันที่7นับจากนี้ นะ พอดีสุปพุทธะ แกส่งคนมา สืบเสาะว่าพระพุทธเจ้าจะพูดถึงการกระทำของแกยังไงบ้าง นะคนนั้นก็ได้ยินอย่างนี้ก็นำไปเล่า นะแก แล้วก็พระพุทธเจ้าก็แม้เจาะจงสถานที่ซะด้วยบอกว่านั่นนะไอ้ตรงตีนกระได ขึ้นปราสาทนั่นแหละ นะจะถูกธรณีสูบตรงนั้นถ้ามาเจาะจงอย่างนี้แกจับโกหกได้แน่คราวนี้แล้วจะเอาไปประกาศถ้าพูดเป็นตัวไปว่า นะถูกธรณีสูบภายใน7 วันและไม่ระบุสถานที่มันยังน่ากลัวกว่าไอ้อย่างนี้เลี่ยงได้ นะ เสร็จแล้วแกก็ขึ้นไปอยู่ปราสาทเบื้องบน นะปิดประตูห้องเอาสบงเสบียงไปพร้อม นะจะไม่ลงมาจนเก้อจนเลยวันที่7จะไม่ลงมานะ ให้คนเลื่อนกระไดไปเสียไปทางอื่นเสีย พร้อมทั้ง ให้คนคอยเฝ้าประตูไว้ทางออกกี่ทาง นะ เวลาจะออกไปให้คนเหล่านั้นช่วยห้ามไว้เพราะแกอาจจะหลงลืม นะทำได้ประการต่างๆเพื่อที่จะไม่ให้ลงมาเหยียบพื้น ชั้นล่าง นะบังเอิญว่าไอ้วันที่7ไอ้ม้ามงคลของแกมันเกิดร้อง นะเอาเท้าเที่ยวถีบฝาถีบ ประตูคอกเสียงดังเอะอะไปหมด เพราะว่า แกก็ไม่ได้ ใช้ม้าอยู่7 วันม้าไม่เห็นหน้าเจ้าของมันก็หงุดหงิดกระวนกระวายเที่ยวอารวาสอย่างเงี้ยก็ถาม คนว่าเกิดอะไรขึ้นพวกนั้นบอกว่าม้ามงคลมันอารวาสนะ ม้าโปรด พอพูดอย่างนี้ลืมหมดเลยคิดที่จะออก พอคิดที่จะออกเท่านั้นประตูนะเปิดเองอำนวยความสะดวกให้ออก นะไอ้คนที่เฝ้าประตูนะแทนที่จะห้ามกลับยื้อ นะกลับช่วยกัน พาแกออกไปที่ทางจะลง และกระไดนะมาอยู่ตามเดิมเมื่อตั้งแต่เมื่อไรไม่รู้พรวดพลาดลงไปเหยียบพื้นชั้นล่าง นะแผ่นดินก็แยกออกว่างั้นถูกธรณีสูบไปนะครับเพราะฉะนั้นตัวอย่างของบุคคลอื่นที่บอกว่าจะโดนภายใน7 วันนะก็ยังมีนะ <coughs> นะ ส่วนนอกนี้ไม่แน่ นะอย่างนั้นพระมานพที่ข่มขืนพระอุบลวรรณาเถรี ในป่าแล้วก็ ถูกธรณีสูบไปท่านก็ไม่พูดว่าภายใน7 วันในการต่อมาเท่านั้น นะครับ เป็นเหตุพระพุทธเจ้าทรงบัญญัติห้ามพระภิกษุนี้ นะ อยู่ป่าเพราะฉะนั้นจะสมาทานธุดงค์ข้ออยู่ป่าไม่ได้ <coughs> ก็เจตนาในชวนะขณะแรกนี้เพราะเหตุที่ไม่มีกำลังนักจึงให้ผลให้วิบากได้เฉพาะในปัจจุบันนี้เท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีโอกาสจะให้ผลได้ในช่วงระยะเวลาที่ตนสามารถจะให้ได้ ก็ย่อมเป็นอโหสิกรรมไป พอระยะเวลาของตนไปแล้ว นะตนจะให้ ผลได้ก็เฉพาะในชาตินี้แต่บังเอิญสิ้นอายุตายไปซะก่อนอย่างนี้ นะก็เป็นอโหสิกรรมไปไม่มีการตามไปให้ผลถึง ภพหน้าชาติหน้าได้ ข้อนี้ก็เหมือนอย่างการที่นายพรานนาวคันธนูยิงลูกศรไปถ้ายิงไม่ผิดก็จะทำเนื้อให้ล้มลงในที่นั้น ถ้ายิงผิดเนื้อก็จะกระจนหนี ไม่เหลียวหลังฉะนั้นคือว่าไม่มีโอกาสจะให้ผล การได้โอกาสทำวิบากให้บังเกิดแห่งทิฏฐธรรมเวทนียกรรมเหมือนการที่ลูกศรแล่นไปถูกเนื้อไม่ผิดพลาด การถึงความเป็นกรรมที่หาวิบากมิได้คือเป็นอโหสิกรรมเหมือนการยิงผิดจะนี้แล อุปมาก็ชัดดีนะครับ มีอะไรสงสัยเกี่ยวกับทิฏฐธรรมเวทนียกรรมบ้างหรือไม่ ครับผม
คนที่อยู่ในสุคติภูมิ
ครับ
กับพระอริยะ
ครับผมแต่พระอริยะบางต่ำกว่าอรหันต์
พรหมบุคคลหรือว่าพรหมอริยะ
ครับ
จิตที่อยู่ในสวนาวิถีนี่แหละจะเป็นมหา
อ๋อจิต มรณาสนวิถีเหรอครับ
จิตที่อยู่ในสวนาเนี่ยจะเป็นมหากุศลเหมือนกัน
เป็นมหา ถ้าจะไปสุคติ ถ้าไปจะไปสู่สุคตินะครับ มรณาสันนวิถีจิตที่เป็นไปในขณะนั้นห้าขณะจะต้องเป็นกุศล
มหากุศล
ต้องเป็นมหากุศลนะครับส่วนญาณสัมปยุตญาณวิปยุตยังไงมันก็อีกเรื่องหนึ่ง
แล้วแต่บุคคลใช่ไหม
แล้วแต่บุคคล นะครับ
แล้วตอนนี้ตอนที่จะตายที่บอกว่าเกิดกรรมนี้สติไม่หยุดนะคะว่าเป็นไปทางมโนทวารเนี่ยเป็นวิภูตารมณ์หรือเปล่า
ครับผม ไม่แน่นอน นะครับจะเป็นอติมหันตารมวิถีหรือมหันตารมวิถีนะมันไม่แน่นอน อย่าง มัตตกุณนรี นะ กำลังทำ มองพระพุทธเจ้าทำจิตให้เรื่อมใสแล้วตาย นะมันกำลังติดพันน่าจะเป็นมีอารมณ์เป็นอย่างนั้นนะเพราะว่าจวนแจเหลือเกินคงจะไม่เปลี่ยนอารมณ์เป็นอย่างอื่นคงจะเป็นอติมหันตารมณ์ไป อย่างนี้เป็นต้นแล้วก็แกก็ไปเกิดเป็นเทวดาแต่อย่าเข้าใจว่า อกุศล ที่เกิดห้าขณะหรืออกุศลที่เกิดห้าขณะตอนตายเป็นผู้ให้ผลนะ ไม่ให้ผลเลย นะครับเป็นเพียงผู้ปรารภอารมณ์สำหรับภพหน้า
ดูอารมณ์ วิถี
อ๋อชัดอ๋อ
ก็น่าจะเป็นอติ
อติมหันตารมณ์เหรอครับไปได้ยินเป็นอติอิทธารมณ์ นะครับ ถ้าชัดเจนก็เป็น
ทางปัญจทวารก็น่าจะเป็นอติมหัน
ครับ
ตารมณ์
ทางปัญจทวาร ทีนี้มหันตารมณ์ละเอาละถ้ามหันตารมณ์มันมีอายุมากพอหรือเปล่า นะครับก็ถ้าอายุมากพอแก่ปฏิสนธิมันก็จะเป็นมหันตารมณ์ก็ได้ นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นอติมหันตานะ ไม่จำเป็น
อันนี้พูดถึงกรณีที่ชัดมากๆแล้วทางมโนทวารก็
ครับผม
น่าจะเป็นวิภูตารมณ์
ถ้าทางมโนทวารวิภูตารมณ์ก็ได้อวิภูตารมณ์ก็ได้ คือชัดเจนนะไม่ต้องชัดเจนเป็นพิเศษ นะ ต้องการเพียงเพื่อให้มีอายุพอเป็นปัจจัยแก่ปฏิสนธิเท่านั้น นะครับ นะความเป็นอารมณ์ที่ชัดเจน ยิ่งหรือชัดเจนธรรมดาอะไรประการใดนั้นนะไม่สำคัญในเวลานั้น เพียงแต่อาศัยเป็นช่องทางให้ไปเกิดได้ แค่นั้นเองนะครับ
อาจารย์ แล้วยังมีปัจจัยอื่นอีก
อ๋อถ้าในชุดเดียวกันนั่นในชวนะ <coughs> ที่ท่านพูดถึงในเวลานี้ ท่านพูดถึงความมีกำลังไม่มีกำลังแห่งชวนะขณะที่หนึ่ง มาพูดเกี่ยวข้องกับชวนะ ก็ควรจะพูดเฉพาะอาเสวนะปัจจัย
ไม่ใช่ค่ะกรณีตายนะคะ
ก็ตายเหรอ
กรณีตายที่5ขณะนั้น
ชวนะ
ปัจจัยที่อยู่
ในชวใน
ในมรณาสันนวิถีเฉพาะที่อยู่ในชวนะ
ก็ได้อาเสวนะปัจจัยก็มีนะครับ อนันตระปัจจัยก็มีสัมมานันตระปัจจัยก็มี นัตถิ วิคตะปัจจัยชุดเดียวกันนะครับ
มีอย่างอื่นนอกจากนี้
ไม่น่าจะมีเลยนะ ไม่น่าจะมีนะครับ <coughs> ก็เกี่ยวกับความเป็นไปตามลำดับของวิถี นะไอ้ปัจจัยอื่นมันก็ต้องมี แต่ว่ามันก็เป็นอีกชุดหนึ่งไปเลยพวกอารมณปัจจัยเป็นต้นนะ เจตสิกที่เกิดร่วมกันก็เป็นสหชาตปัจจัยอัญญมัญญปัจจัยอะไรกันไป <coughs> จิตขณะเดียวมีปัจจัยเกิดตั้ง70กว่าอย่าง
มัทธสุนทรีขออภัย
อะไรฮะ
คือที่บอกมัทธสุนทรีนี่ตกลงเป็นยังไงคะ
ตรงไหนนะ อะไรนะ
ที่ยกตัวอย่าง ให้เห็นพระพุทธเจ้า
ยกตัวอย่าง
ยกตัวอย่าง
ยังไง ทางตาเหรอครับ ทางตาก็การเห็นนะ ไอ้กรรมที่เราทำวันไหนก็ไม่รู้ในชาติเดียวกันนะมันเป็นเหตุให้เราเกิดจากโควิญญาณมาเห็นภาพ แต่กรรมนั้นเป็นกุศลก็ภาพนั้นก็ เป็นอิทธารมณ์ ถ้าเป็นอกุศลภาพนั้นก็เป็นอนิฏฐารมณ์ แต่เราไม่มีทางรู้ว่าภาพที่เราเห็นเนี่ยมันเกิดจากกรรมในอดีตหรือกรรมในปัจจุบันทำวันไหนครั้งไหน นะครับ สมมติมาใครมาถามผมจะตอบว่าไม่รู้ นะเมื่อก่อน นะ ก็มีพอที่ให้ท่านไปปรึกษาได้นะ แต่ว่าถูกจับสึกไปแล้วพระนิโกรอะไรเนี่ยนะ รู้เรื่องกรรมละเอียดนะใครทำอะไร นะเป็นสุขเป็นใครเสวยสุขเสวยทุกข์อยู่ในเวลานี้เป็นเพราะไปทำกรรมอะไรมาชาตินี้หรือชาติก่อนประการใดแม่ท่านวิเคราะห์ละเอียดเลยนะ <laughs> นะของเราเรียนรู้พอเป็นหลักการตอนนั้นเองนะครับ นะถ้าเรียนนะพอเป็นหลักการว่ากรรมที่ทำในปัจจุบันนะให้ผลปัจจุบันก็มีอยู่ แต่เราจะมารู้ของจริงว่าเวลานี้ตาภาพที่เราเห็นนะมันมาจากกรรมอันไหนไม่มีทาง นะครับ <coughs> พระอรหันต์ปกติธรรมดายังไม่ทราบ นะมันเป็นวิสัยของ เขาบอกว่าอย่าไปคิดด้วยนะ กรรมและวิบากของกรรมนะเป็นอาจินไตยไม่ควรคิด ใครไปคิด นะก็มีส่วนแห่งความบ้าเลย <laughs> อย่างน้อยก็ฟุ้งซ่าน <laughs> เอาเพียงหลักการนะครับ ถ้าให้ผลในปัจจุบันมันจะไปให้ผลเป็น ไอ้ภวังค์ภวังอะไรได้ยังไงก็ได้แต่วิบากประเภททางตาทางหูที่เป็นอเหตุกะทางจมูกทางลิ้นไปตามสมควรนะครับ <coughs> อธิบายอุปปัชชเวทนียกรรม กรรมที่สัตว์ต้องเข้าถึงอัตภาพถัดไปจากอัตภาพปัจจุบันแล้วจึงเสวยวิบากได้ ชื่อว่าอุปปัชชเวทนียกรรมความว่าเป็นกรรมที่ให้วิบากในภพถัดไป นะ <coughs> ก็ในบรรดาชวนะจิตเจ็ดขณะซึ่งมีนัยยะดังได้กล่าวแล้วนั่นเองเจตนาในชวนะขณะที่เจ็ดอันให้สำเร็จความต้องการในการให้ทานเป็นต้น หรือในการฆ่าสัตว์เป็นต้นคือทำให้การให้ทานและการฆ่าสัตว์สำเร็จลงนั่นเอง นะ สำเร็จ เป็นกรรม เป็นอุปัชชเวทนียกรรมให้วิบากในภพถัดไปเท่านั้นไม่เกินเลยไปกว่านั้น ก็เจตนาในชวนะขณะที่เจ็ดนี้แม้ว่ามีกำลังมากกว่าเจตนาในขณะที่หนึ่ง เพราะความที่ได้ชวนะจิตขณะที่หนึ่งถึงหกเป็นอาเสวนปัจจัยก็จริงอยู่ นะชวนะที่เกิดก่อนเพิ่มพูนกำลังให้ก็จริงอยู่ ถึงกระนั้นเมื่อเกิดขึ้นเป็นขณะสุดท้ายใกล้ตกภวังค์ก็ย่อมมีกำลังหย่อนไปส่วนหนึ่ง นะ ไม่เต็มที่จึงมีความสามารถ ทำวิบากให้เกิดได้เท่านั้น ทั้งในปฏิสนธิการทั้งในปวัติการ ให้ผลในภพถัดไป คือให้ไปเกิดปฏิสนธิแล้วก็ตามให้ผลในปวัติการต่อจากนั้นอีกนะครับ <coughs> หากในภพหน้านั้นไม่มีโอกาสให้ผลก็หมดโอกาสของตนไปย่อมเป็นอโหสิกรรมไม่มีผลไม่มีวิบาก นะครับ มันเป็นอย่างนี้นะครับ จริงอยู่ได้อาเสวนปัจจัย จาก1 ถึง 6แต่ถึงได้ก็ได้นิดหน่อยเพราะใกล้ตกภวังค์ แต่ลองทำไอ้ภาพกราฟที่ขึ้นไป แล้วก็มันมาตก นะครับเอาของจริงกันเลยดีกว่า นะ การยิงธนูนะ บางท่านไม่ค่อยรู้จักธนูเอาปืนดีกว่านะ ยิงปืนนะครับ ถ้าหากว่าเป้าอยู่แล้วระยะใกล้เกินไปนะไม่ได้มีกำลังมากพอหรอกนะครับ ต้องไกลกว่านั้นหน่อย นะใกล้เกินไป นะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเป็นคนถูกยิงถ้าใกล้เกินไปนะแผลจะ ใหญ่เวอะหวะ เพราะกำลังของกระสุนมันไม่มากพอที่จะให้ทะลุทะลวงไปอย่างเฉียบขาด นะครับ เพราะอะไร เพราะว่า ไม่ได้อาเสวนปัจจัย เพิ่งพุ่งไปอะนะครับยังกำลังมันยังไม่พอต้องอยู่ในระยะที่เหมาะสมนะครับ เขาเรียกว่า ระยะอะไรนะยังอยู่ในระยะที่ทางรอดอก็แล้ว ระยะหวังผลอะไรทำนองนั้น นะครับถัดไปจากนั้นก็เป็นตำบลกระสุนตกเกิดก็เริ่มหมดกำลังจนกระทั่งตกไป นะครับเป็นอย่างนี้ เหมือนกันเลยนะครับ ชวนะและ ขณะที่หนึ่งก็เหมือนกับ กระสุนปืนที่เพิ่งพุ่งยังไม่ทันได้มีกำลังเพราะฉะนั้นจะให้ผลก็ในอัตภาพนี้ นะครับ2 ถึง 6ก็จะมีกำลังมาก แต่พอ7จะตกภวังค์ไปกระสุนตก นะครับ นะเพราะฉะนั้นแม้ได้อาเสวนปัจจัยก็เตน้อยเต็มทีแล้วใกล้จะตกภวังค์ให้ผลอย่างมากก็ ชาติตัดไปนะครับ ถ้าหากว่าไม่ใช่ว่าในจะให้ท่านทุกกรณีนะครับ ถ้าหากว่า ในภพชาติถัดไปไม่มีโอกาสของตนอีกก็จะไม่ก็หมดไปเลย ไม่อาจจะให้ ติดตามไปให้ในชาติที่สามที่สี่ได้เรื่อยไปนะครับนับชาตินี้เป็นชาติที่หนึ่ง นะทิฏฐธรรมเวทนียกรรมจะ ให้วิบากในชาติที่หนึ่งเป็นอเหตุกวิบาก นะครับ ชาติตัดไปก็เป็นชาติที่สอง อุปปัชชเวทนียกรรมเจตนาในชวนะขณะที่เจตนานั่นแหละจะให้ นะถ้าหากว่าไม่มีโอกาสอีกก็จะเป็นอโหสิกรรมอีกนะครับไม่อาจจะให้ไปถึงชาติที่สามเป็นต้นได้นะครับ ท่านอาจจะนึกสงสัยว่าเอ๊ะแล้วทำไมถึงเขาไม่มีโอกาสให้อะไรมาขัดขวางไว้ เหตุปัจจัยที่มาขัดขวางมีหลายอย่าง นะ คติก็ได้นะครับ มีการจำแนกกรรมเป็น16เช่นอย่างนี้ว่า อัตเถกัจจานิปาปกานิกัมมสมาทานานิ คติสัมปัตติปฏิภาณหานิณวิปจันติณวิปัจจตินะครับแปลว่า กรรมสมาทานที่ชั่วช้าบางอย่าง นะถูกคติสมบัติขัดขวางไว้จึงไม่ผลิตวิบากมีอยู่ นะ หมายความว่าเขาทำกรรมไม่ดีบางอย่างไว้ นะจะให้ผลในชาติถัดไป นะครับคือว่าจะต้องให้เขาไปเสวยทุกขเวทนาแสนสาหัส แต่ว่า เขาไปเกิดในสุคติเขาเรียกว่าสุคติสมบัติสุคตินะ ด้วยอำนาจของกรรมที่ดีงามบางอย่างทำตั้งแต่ครั้งไหนไม่รู้ นะครับพอไปอยู่ในคติเช่นนั้น นะเป็นคติที่ไม่อาจจะเสวยทุกขเวทนาแสนสาหัสอย่างนั้นได้ ถ้าจะเสวยทุกขเวทนาแสนสาหัสอย่างนั้นต้องไปเกิดเป็นสัตว์นรก ต้องไปเกิดเป็นเปรตอะไรทำนองนั้นแต่นี่ไปเกิดเป็นเทวดา นะอัตภาพไม่สมควรกับทุกขเวทนาขนาดนั้น เพราะฉะนั้นก็เป็นอัน ท้าวไปถึงกรรมว่า ไม่ใช่โอกาสของกรรมจะให้ผลได้ นะก็ต้องรอ นะครับ ต้องรอไปถูกคติสมบัติขัดขวางเสียแล้วไม่ผลิตวิบาก รอไปรอมาคนนั้นสิ้นอายุ นะ สิ้นอายุ ตายไป ไอ้กรรมนี้มันเป็นอุปปัชชเวทนียกรรมจะให้ผลก็ชาติตัดไปเท่านั้นรอไปรอมาหมดโอกาสของตน ก็เลยเป็นอโหสิกรรมกันไปเลย นะครับอย่างนี้ นะ ถึงทาง กรรมดีก็เหมือนกันนะครับ ถูกคติวิบัติขัดขวางไว้ไม่ผลิตวิบากยังมี เราทำกรรมดีเอาไว้ควรที่จะได้เสวยสุขอย่างยิ่งแต่ว่ากรรมชั่วบางอย่างมาทำให้เราไปลงนรกไอ้กรรมดีอย่างนั้นก็ไม่มีโอกาสจะให้ผลในภพภูมิที่เราได้อย่างนั้น นะ ก็หมดโอกาสของตนไปถ้าเลยระยะหรือโอกาสของตนไป ก็เป็นอโหสิกรรมไป นะอย่าเข้าใจว่า กรรมเหมือนกันหมดคือตามไปไม่ลดละ นะมีโอกาสเมื่อไรก็ให้วิบากเมื่อนั้นไม่ใช่ นะครับ มันเฉพาะกรรมบางอย่างเท่านั้น เฉพาะมหคตกรรมคือสมาบัติ8หรือ9และอนันตริยกรรม5เท่านั้นที่ให้ผลให้วิบากในภพถัดไปแน่นอนไม่เป็นอโหสิกรรมเลย เพราะเป็นกรรมหนัก เห็นไหม ถ้าหากว่าเป็นคนได้สมาบัติก็ว่าไปอย่างนะครับ รักษาสมาบัติเหล่านั้นเอาไว้ได้ไม่เสื่อม ตายไปนะครับ นะไอ้กรรมที่ทำไว้จะต้องให้ผลแน่นอน นะไม่มีอะไรมาขัดขวางได้คือจะต้องไปเกิดเป็นพรหม นะครับ หรือว่าอนันตริยกรรม5นะ ทำเอาไว้ในชาตินี้ก็จะต้องเป็นอุปปัชชเวทนียกรรมหมายเจตนาในชวนะขณะที่7ให้ผลในภาพในภพถัดไปแน่นอน นะ เรื่องของคนที่ทำอนันตริยกรรมเสร็จสับแล้ว นะชาติต่อไปเกิดไปอยู่ในสวรรค์เสียอนันตริยกรรมตามให้ผลไม่ได้อย่างนี้มันไม่มีอันว่าจะต้องตกนรกแน่นอน <laughs> ไม่มีอะไรจะขัดขวางได้ ทั้งนี้เพราะเป็นกรรมหนัก อันหนึ่งถ้าหากว่าบุคคลเป็นผู้ได้สมาบัติหลายสมาบัติ หากไม่มีอัตยาศัยมีจิตมีใจน้อมไปเกี่ยวกับภพที่พึงถึงอะไรอะไรเป็นเรื่องหนึ่งต่างหากเหมือนอย่างท่านผู้มีบุญญาธิการยิ่งใหญ่อย่างพระโพธิสัตว์เป็นต้นไทร เฉพาะสมาบัติเดียวที่สูงสุดเท่านั้นย่อมเป็นอุปปัชชเวทนียกรรม ยังผลยังวิบากให้บังเกิดในภพถัดไปสมาบัติที่เหลือย่อมถึงความเป็นอโหสิกรรมไป นะถ้าหากว่าได้สมาบัติหลายสมาบัตินะ <coughs> สมาบัติไหนเป็นสมาบัติที่สูงสุด เช่นเราได้ฌานสี่ นะ ฌานที่สี่นั่นแหละจะมีอานุภาพทำให้ไปเกิดเป็นพรหมในชั้นจตุตฌานภูมิ นะครับสมาบัติที่เหลือก็เป็นอโหสิกรรมไปหมด นะครับ นะ ในที่นี้บอกว่า ถ้าหากว่าไม่มีอัตยาศัยมีใจน้อมไปเกี่ยวกับภพที่พึงถึงอะไรอะไรเป็นเรื่องหนึ่งต่างหากเหมือนอย่างพระโพธิสัตว์ ก็จะต้องเป็นอย่างที่ว่านี้ นะ แต่ว่าพระโพธิสัตว์เป็นบุคคลพิเศษ นะครับ มีปณิธานแน่วแน่ ในอันที่จะบำเพ็ญบารมีเพื่อเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้รับการพยากรณ์มาจากพระพุทธเจ้าหลายพระองค์แล้ว นะครับ ว่าจะได้เป็นพระพุทธเจ้าแน่นอน ปณิธานนี้ไม่เคยรับล้มเลิกเปลี่ยนใจนะครับ แม้ว่าท่านจะได้สมาบัติ8นะครับ คือได้รูปสมาบัติ4อารูปสมาบัติ4อารูปสูงกว่ารูป แต่ยังไงยังไงก็ไม่เกิดเป็นอรูปประพรหม นะครับ เพราะอะไร เพราะถ้าหากว่าท่านไปเกิดเป็นอรูปประพรหมเสียท่านก็บำเพ็ญบารมีอะไรอะไรไม่ได้ นะ ทานบารมีนะอรูปประพรหมทำได้ไหม นะทาน วันนี้เราจะสงเคราะห์พระภิกษุสงฆ์ทั้งวิหาร แล้วเที่ยวหาปัจจัยไทยธรรมเตรียมเอาไว้สำหรับ เอาไปถวายพระทำไม่ได้นามอย่างเดียวจะไปทำกิจอย่างนี้ได้ไงไอ้ความดำริก็ไม่เกิดแล้ว นะครับ ศีลบารมีล่ะทำได้ไหมพวกอรูปประพรหม ก็ไม่รู้จะรักษาศีลไปทำไม นะโอกาสที่จะฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามเป็นต้นมันไม่มีอยู่แล้วเพราะไม่มีรูป ที่เป็นปัจจัยให้ทำได้อย่างนั้น ก็ไม่รู้จะรักษาศีลนั่นไปทำไม เนคขมมะนะออกบวช การออกบวชเขาก็จะมันเรื่องของหนีหลีกหนีกามคุณ นะรูปเสียงกลิ่นรสเป็นต้น เกิดเป็นอรูปประพรหมนั้นว่าไม่มีไอกามคุณคุณพวกนั้นอยู่แล้วอย่างนี้เป็นต้นเป็นอันว่าหยุดชะงักการบำเพ็ญบารมีนะถ้าหากว่าเกิดเป็นอรูปประพรหม ทีนี้ปณิธานของท่านยิ่งใหญ่และท่าน ไม่เคยทิ้ง นะไอ้จิตอธิษฐานไอ้ความเป็นอย่างนี้มาเลยมีกำลังนักหนา เพราะฉะนั้นแม้ได้สมาบัติสูงอย่างนั้นนะครับ ก็ไม่เป็นไปคล้อยตามสมาบัติ นะก็จะเกิดก็อย่างนี้ก็เป็นเพียงไปเกิดในรูปประพรหมเป็นรูปประพรหมบุคคลเท่านั้นซึ่งบำเพ็ญบารมีได้โดยสะดวกเหมือนเกิดในกามสุคตินั่นแหละ แต่นอกนั้นไม่ได้ ถ้าได้สมาบัติ หลายสมาบัติสมาบัติที่สูงนะครับ จะเป็นเหตุ ทำวิบากปฏิสนธิบังเกิดในภพถัดไปสมาบัติที่ต่ำกว่าก็เป็นอโหสิกรรม นะ เห็นไหมครับท่านกาลเทวินดาบสนะพอเห็นลักษณะพระโพธิสัตว์รู้ว่าต่อไปจะได้เป็นพระพุทธเจ้าดีใจว่าเราได้พระพุทธเจ้า แล้วเกิดตรวจดูอายุไขของตนรู้ว่าตายก่อน แกก็ร้องไห้ นะ ร้องไห้ นะแล้วร้องไห้ทำไมเราร้องไห้เพราะว่าไปเกิดเป็นอรูปพรหมแล้วไม่มีโอกาสจะฟังธรรม นะ ทำไมไม่เกิดมาเป็นรูปพรหมล่ะจะได้มีหูมีตามาฟังธรรมได้ ไม่ได้สมาบัติสูง ย่อมข่มกำลังของสมาบัติต่ำ เมื่อฌานไม่เสื่อมก็ต้องไปเกิดในอรูปพรหมอยู่ดีแกถึงได้ร้องไห้ นะครับ นะเขาร้องไห้กันด้วยเรื่องอย่างนั้นนะครับของเราร้องไห้เพราะไม่ได้ตำแหน่งร้องไห้เพราะอะไรต่ออะไร ไร้สาระ <laughs> นะครับพอดีหมดเวลา